เมื่อวานครับเลขออกครับบนครับเก้าเจ็ดแปดครับล่างเจ็ดเจ็ดครับมีใครถูกบ้างนะครับผมเนาะ นี่ครับ เลขผมครับ ผมให้เจ็ดเจ็ดบนออกเจ็ดเจ็ดล่างครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่สองตุลาคมสองห้าหกแปดครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นเลขของผมเองนะครับ ปล่อยก่อนใครนะครับ นี่ครับเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ ไปใส่ รอบกบหรือว่าตุ่มกบครับผมเมื่อคืนนี้เขาดีมากครับเมื่อคืนนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องไปเบิ่งกบครับผมเนาะ ว่าจะทายให้ เอฟ ซี ช่องเบิ่งแล้วครับแต่ว่า ก็ยากครับผมเนาะเพราะว่าบ่มีคนถือกล้องให้ครับผม มีใครถูกบ้างครับเจ็ดเจ็ดนะครับของผมครับแต่ว่าให้บนออกล่างครับ มี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะว่าพหัส งวดนี้ชอบตัวไหน ผมบอก เอฟ ซี ทางช่องไปผมว่างวดนี้ผมมักเจ็ดครับผมเนาะ
บ่มีแล้วหน้าบ้านเลย
ออกเจ็ดบนเจ็ดล่างครับ บนออกเก้าเจ็ดแปดล่างออก เจ็ดเจ็ดนะครับ
โยนกินเรียบ
นี่ไงของผมเข้าด้วยนี่
ไหน
แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อไง
เจ็ดอย่างเดียวโอ้
เจ็ดเจ็ดไง
คือบ่ซื้อเงืดหลาย
บ่ได้ซื้อ
เงืดหลาย
นี่ครับ ผมซื้อเจ็ดเก้าเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเลขออกเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเก้าไม่ใช่เลขออกเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดนี่ครับผมเนาะ มาดูซิกบของผมไปหาเมื่อคืนได้เยอะมากครับผมเนาะนี่ครับ ทำอะไร ดูสินี่
ครัวปลาครัว
นี่ครับผมโอ้โหนี่ครับ
ครัวปลาครัวกบอันนั้นได้ประมาณสามกิโลเนี่ยแหละ
นี่ครับผมเนาะ
ตัวเก่าตัวเก่า
นี่ครับ นี่เยอะมากครับผมนี่ครับ เยอะมากเลยแล้วก็นี่ครับผมเนาะ
วันนี้ได้กิโลหนึ่ง
โอ้เยอะมากครับผมนี่ครับ อันนี้จะคั่วครับเนาะไปให้แม่เฒ่าครับผมเนาะฝากไปที่ลาวครับผมนี่ครับ นี่ครับ
ที่คุณหากินยาก
แม่นบอ
แม่นบ่ค่อยมี
นี่ครับผม
ซื้ออย่างเดียว
สองถุงครับผมเนาะ กบหน้าด้วยครับผมเนาะไปหาใส่เองครับผมเนาะนี่ครับ
มันเป็นภูเขาเนาะแถวนั้นน่ะไม่หา
กบนาครับกบนาไปหาใส่เองครับประมาณสามโลเนาะ
แม่น
แม่นบอได้อยู่สามโลเนาะ
แม่นสามโลแม่น
เยอะมากครับนี่ครับ ดูสิ โอ้โหนี่ครับผมถุงนี้ประมาณสองโลกว่า อันนี้ประมาณเกือบ กิโลแล้วนี่
แม่น
นี่ครับ ทำอะไร
หาอยู่หากินมาอยู่ด้วยนั่นน่ะบ่รอก็ได้
อ้าวมาลองเดี๋ยวไม่จะเอาบ่ว่าไปลองตัว
<laughs> เอาย้อนความดีนี่ล่ะหั้นแหล้วรออยู่ดอก
เออ มึงเจ้าของเนี่ย คืออึ่งเผานี่ หันหน้ามาดู
งามอยู่เด้
เออมันเป็นอึ่งเผา
เอ้ยอย่าเว้าอย่างนั้น
อืม
เขาว่าอ้วนแล้วสวย
เงือดลายครับผมเนาะ นี่ครับ คลิปนี้ครับผมเนาะเป็นเลขของผมนะครับคลิปนี้นะครับ ปล่อยก่อนใครครับ นี่ครับ เสียดายมากครับเนาะผมไม่ได้ซื้อเจ็ดเจ็ดครับผมแต่ว่าผมซื้อเจ็ดหกกับเจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง
เจ้า แม่อัดคลิปอันนั้นเมื่อวานนี่ตอนตอนอัน
เสียดายว่าสั่น
แม่เจ้าก็ยังว่าเจ็ดเจ็ดแต่ว่าบ่แม่นบ่
มักยูเจ็ดแต่ว่าบ่มักเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปด เสียดายเลย แต่ว่าก็มี เอฟ ซี ช่องถามมาว่าพหัส งวดนี้ชอบตัวไหนผมชอบเจ็ดตัวเดียวครับผมเนาะงวดที่แล้วนี่มักเจ็ดตัวเดียวเลย โอ้เสียดายครับผมเนาะบอกมาแล้วบ่เป็นยังครับผมงวดหน้าสู้ต่อครับผมเนาะ งวดหน้าสู้ต่อ มีใครอยากกินกบบ้างมาเอาเด้อครับผมเนาะนี่ครับเอากบไปออมครับผมเนาะ นี่ครับหรือว่าผัดเผ็ดนะครับ อันนี้เยอะมากเลยดูดิโอ้โห ดูครับผมนี่ครับ นี่ครับผมเนาะ ดักเองครับเนาะกบหน้าครับผมของแท้ครับผมเนาะ กบหน้าของแท้ครับผมนี่ครับ กบหน้าของแท้
บ่ได้จกตาเด้อเนาะ
ของแท้ครับผมรับประกันได้
ใส่เองหาเองกินเอง
อันนี้ปลาครับผมเนาะ อันนี้ปลาคั่วปลาไว้ เอากับประมาณนี้ครับผมเนาะเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทั้งช่องไปเบิ้งเลขของผมดีกว่าครับผม ให้เจ็ดเจ็ดแต่ว่าตัวเองไม่ซื้อครับผมเนาะ <laughs> ซื้อเจ็ดสองหนักเลยเจ็ดสองเจ็ดเก้าเจ็ดหก นี่ครับ ไปครับผมเนาะเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ช่องไปเบิ้งเลขของผมดีกว่างวดนี้ครับพา เอฟ ซี ทางช่องครับมาเบิ้งเลขของผมครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับเลขออกครับเก้าเจ็ดแปดครับล่างเจ็ดเจ็ดนะครับ หลักสิบมาที่เจ็ดครับผมเนาะหลักหน่วยไม่มาครับผมแต่ว่าหลักสิบมาทั้งสองตัวครับผมเนาะเลขออกเจ็ดแปดครับนี่ครับ เสียดายมากครับผมเนาะผมให้เจ็ดเจ็ดบนครับผม เลขออกเจ็ดเจ็ดล่าง ผมบ่ถูกครับผมเนาะแต่ว่าผมซื้อเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเก้า เลขออกปองขาดครับผมเนาะออกเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดครับผมเสียดายมากครับ ผมเป็นยังครับผมเนาะงวดนี้สู่ต่อครับผม นี่ครับ ให้เจ็ดเจ็ดบน แต่ว่าลงล่างครับ แล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องไล่มาถามประมาณสี่หาคนครับผมเนาะหมู่บ้านนี้ครับผม ผมก็ให้ไป เจ็ดเม็ดเดียวครับผมเนาะนี่ครับเจ้านี้ไล่มาถามวันที่สามสิบกันยานะครับนี่ครับ เจ็ดเม็ดเดียวผมให้ไปครับเพราะว่า ผมมั่นใจแห้งครับเนาะงวดที่แล้วนี่ว่าเจ็ดต้องมาแน่นอนครับแต่ว่าผมซื้อไม่ถูกครับผมเสียดายมากครับหนักเจ็ดสองกับเจ็ดเก้าครับผมเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทั้งช่องโทรหาแม่สระบุรีนะครับคลิปต่อไปนะครับ แม่ไหมาเจ็ดแปด ล่างออกเจ็ดแปดบนครับแม่สระบุรีนะครับ คลิปต่อไปครับผมเนาะมาครับผม เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทั้งช่องครับผมเนาะมาดูเลขของผมดีกว่าครับปล่อยก่อนใครนะครับ เอาชุดบนไปก่อนนะครับ ชุดล่างรอก่อนเด้อครับผม บนอย่างเดียวไปก่อนนะครับ พหัสครับ เมื่อวานเลขออกเก้าเจ็ดแปด ล่างเจ็ดเจ็ดมีใครถูกบ้างครับผมเนาะมีใครถูกบ้างครับ หลักสิบบนครับ หน่วยบนครับ หลักสิบบนหลักหน่วยบนครับ หลักสิบครับ หลักสิบบน งวดนี้ให้ที่ สองเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม ให้ที่สองกับสามครับ หลักสิบบนนะครับสองกับสามครับ หลักหน่วยครับหลักหน่วยครับ หลักหน่วย เจ็ด แปด เก้าครับ หลักหน่วยเจ็ดแปดเก้าครับหลักสิบสองกับสามครับ บนครับ เด่นที่ สองครับ บนครับเด่นที่สองนะครับจับคู่ให้สามคู่ครับผมเนาะ นั่นก็คือครับสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะครับผมเนาะแต่ว่าผมเลือกหลักสองครับผม งวดนี้มักสองบนครับ จับเกมก็มีที่สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สอง เจ็ด สองแปด สองเก้าครับ นี่ครับ หนึ่งทับหนึ่งศูนย์ทับหกแปดครับไม่ใช่ วันที่สิบหก โอเคโอเค มีใครถูกบ้างครับมื้อวานนี้ครับผมเนาะโอ้เสียดายมากเลยมื้อวานนี้ผมบ่ได้ซื้อครับผมเนาะ เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดบ่ได้ซื้อผมซื้อเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหก เจ็ดเก้าครับผมเนาะเน้นที่เจ็ดสองกับเจ็ดเก้าครับผมเนาะเสียดายมากเลย บ่เป็นหยังครับผมเนาะงวดนี้สู่ต่อครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปจะโทรหาแม่สระบุรีนะครับ นี่ครับ ให้เจ็ดแปดล่างออกเจ็ดแปดบนครับ งวดนี้ ของผมครับ บนไปก่อนนะครับหลักสิบบนสองกับสามหลักหน่วยเจ็ดแปดเก้าครับบนครับเด่นที่สองครับผมเนาะจับคู่ให้สามคู่ครับก็คือสอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้าครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ